เวลาที่ทำอาหารคงรู้สึกไม่ค่อยดี ที่เห็นเขียงที่เราใช้มีสีดำๆเหมือนขึ้นรา มีเคล็ดลับดีๆ ในการดูแลรักษาเขียงของเราให้ดูดีและสะอาด พร้อมใช้งานตลอดเวลาค่ะ เขียงที่หลายบ้านใช้เป็นอุปกรณ์ในการประกอบอาหาร ไม่ว่าจะเป็นการใช้เขียงรองหั่นผัก หั่นเนื้อสัตว์ สับหมู ปัญหาที่หลายๆบ้านพบเจอนั่นคือ เขียงที่เราใช้งานอยู่อาจจะมีการขึ้นราได้ วิธีการรักษาเขียงให้ขาวไม่ขึ้นรา หลังใช้งานเสร็จแล้ว ให้เช็ดด้วยน้ำส้มสายชูค่ะ แต่ถ้าเขียงดำไปแล้ว ที่เคยทำก็คือ แช่คลอรีน พอขาวแล้ว เอามีดขูดเศษๆออก เขียงต้องหมั่นขูด เวลาหั่นจะมีร่องๆ ที่ตามองไม่เห็น จะเหมาะแก่การขึ้นราได้ดี หรือใช้น้ำยาซักผ้าขาวไฮเตอร์ แช่เขียงในกะละมังเลย ไฮเตอร์และคลอรีน ฆ่าเชื้อโรค พอใช้แล้ว ล้างน้ำให้สะอาด ราดน้ำร้อนครั้งสองครั้ง ตากแดดให้แห้ง อย่าลืมขูดเขียง ก็จะใช้งานได้อีก ทำแค่เดือนหรือ2เดือนครั้งก็พอค่ะ ส่วนประจำวันก็ให้ใช้น้ำส้มสายชูค่ะ วิธีง่ายๆเพียงเท่านี้ คุณก็สามารถทำความสะอาดของใช้ในครัวเรือนให้สะอาดอยู่เสมอค่ะ